สวัสดีครับ บอลนะครับ จากเพจ The Reason Why I Invest ครับ เอ่อ วันนี้ผมจะมาแนะนำ indicator ตัวหนึ่งละกันที่ผมใช้อยู่ ปัจจุบันใช้ตัวนี้อยู่ แล้วก็เป็นตัวที่คิดว่าพัฒนามาถึงสุดละ ก็เลยเอ่อเนื่องจากพูดตรงๆนะครับว่า เอ็ม เอ็ม เอฟ เนี่ยปิดตัวไปแล้ว แล้วก็การเทรดกองทุนเนี่ยผมคิดว่าไม่ค่อยเสถียรเท่าไหร่ ก็เลย คิดว่าอาจจะต้อง <laughs> ยอมตัดเขาเรียกว่าอะไรยอมขาย indicator ตัวที่ใช้ แล้วก็ยอมแบบแลกความรู้ เพื่อ เอาเงินเนี่ยมา scale up พอร์ตให้ใหญ่ขึ้นเงี้ยครับ อืม ก็จริงๆเนี่ยเอ่อ เรื่องเรื่องการเทรดอะครับผมผมจริงๆผมแนะนำคนค่อนข้างบ่อย แต่ว่าจะแนะนำในห้องที่ปิด อืม ซึ่ง เอ่อปกติเวลาแนะนำเนี่ยก็จะแนะนำคนที่เทรดคล้ายๆกันแบบว่าเออแนะนำแบบนิดๆหน่อยๆให้เขาสามารถแบบว่า เทรดได้ดีขึ้นอะไรเงี้ยครับ แต่ว่า เออผมอะไม่เคยได้เก็บเงินแบบใครซะจริงจังอะไรเงี้ยครับในการสอน เพราะว่า ผมคิดว่าเออไม่ไม่รู้สิคิดว่ามันอาจจะ ยังยังไม่ค่อยถนัดแล้วกันครับในการเก็บเงินคนอื่น แต่ว่า ตัวเนี้ยเออเป็น indicator ที่ค่อนข้างสมบูรณ์แล้ว แล้วก็เออตัว Yourbabe เนี่ยจริงๆมันไม่ใช่ indicator ที่แม่นอะไร แต่ว่ามันเป็น indicator ที่เอาไว้ confirm หน้าเทรด ซึ่งในคอร์สเนี่ยผมจะสอนตั้งแต่ การเทรด ครับผมจะสอนตั้งแต่การเทรดตั้งแต่แรก อืม ก็แนะนำพื้นฐานอะไรเงี้ยครับ แล้วก็ เอ่อ ก็จะสอนในสิ่งที่ เอ่อ ผมใช้ปัจจุบัน แล้วก็แถม indicator ทั้งหมด สี่ ตัวที่ผมต้องใช้ในการเทรดไปให้ ต้องบอกว่า เอ่อ การ เอ่อ เดี๋ยวผมพาไปดูตัว Yourbabe แล้วกัน โอเค อ่า คือ Yourbabe เนี่ยเป็น indicator ที่เอาไว้บอกสัญญาณจุดเข้าจุดออกนะครับ อ่ะ Yourbabe พอเราใส่เข้าไปเนี่ย มันก็จะมีสัญญาณขึ้นว่า buy sell buy sell ก็คือ long กับ short ก็คือ buy sell นั่นแหละครับ มันก็จะมีสัญญาณขึ้นมาเรื่อยๆ ให้ให้เราเห็น แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ย มันไม่ใช่ว่าทุกสัญญาณเนี่ยจะสามารถเข้าได้ แต่ว่าไอตัวสัญญาณนั้นเนี่ยจะต้องมา มาหลังจากการที่มันเกิด การ break out แล้วก็ retest อย่างเช่น กราฟทำฟอร์มตัวแล้วก็ break out แล้วขึ้นมา retest จุดเนี้ยครับ จุดที่เป็นจุดจุดตรงเนี้ยจุดกลับตัวเนี่ย ถ้า indicator บอกให้ sell เนี่ยจะค่อนข้างมีประสิทธิภาพในการในการเอ่อในการใช้มาก เอ่ออย่างอย่างออเดอร์วันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยเอ่อของ ยู เอส สามสิบ เนาะ เดี๋ยวผมจะวาดให้ดูว่ามันเป็นการ กลับตัวเนาะ โอเค คือกราฟเนี่ยลงมา อย่างนี้ อืม แล้วก็ย่ำ แล้วก็มีการ break out แล้วก็ขึ้นอย่างนี้ อืม ซึ่งเราจะสามารถตี speed line ได้เส้นหนึ่งอ่าเป็นเส้นเส้นกดราคา หลังจากที่หลังจากที่มัน breakout ออกมาเนี่ย ผมก็รอสัญญาณหนึ่งครั้ง แล้วก็ค่อยเข้า buy อ่า แล้วก็ได้เห็นว่าสัญญาณมาตรงนี้ ผมก็เข้า buy ตรงนี้เลย แล้วก็ไปออกข้างบน ประมาณนี้ครับ ซึ่งเออในคอร์สเนี่ยผมก็จะสอนสอนเออเรื่องเรื่องการ breakout เนี่ยแหละครับว่ามันต้องใช้ยังไงเนาะ ซึ่งจริงๆมันแค่หน้าเทรดเดียวเนี่ยก็เพียงพอแล้วกับการปั้นพอร์ตอืม แต่ว่าสิ่งที่พิเศษที่ผมคิดว่าพิเศษแล้วก็ไม่เหมือนใครละกัน คือผมจะแถม indicator ตัวที่บอกจุดเข้าจุดออกไปให้ด้วยเพื่อ confirm จุดเข้า เอ่อใช่ครับเพื่อเพื่อ confirm จุดเข้า เพราะว่าหลังๆเนี่ยผมใช้เอ่อตัวตัวเนี้ยในการ confirm จุดเข้าซะส่วนใหญ่อืมแล้วก็มันทำให้เวลาถึงหน้างานเนี่ยด้วยความที่เราเทรด time frame เล็กนะครับ time frame แค่ ห้า นาทีเอง ถ้าเรามาถึงจังหวะนั้นแล้วเราไม่รู้ว่าเราจะเข้าดีไหมเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเสียเวลานะครับอืม ผมก็เลยเอ่อใช้ตัวเนี้ยซะส่วนใหญ่ในการ confirm จุดเข้าอืมเดี๋ยวผมพาไปดู ออเดอร์สัปดาห์ที่ผ่านมา อ่าอย่างอย่างออเดอร์เนี่ยครับ เรา เรามีการ มันมีการฟอร์มตัวเนาะ อ่ะมันมีการฟอร์มตัว แล้วหลังหลังจากที่มันฟอร์มตัวเนี่ย หลังจากที่มันฟอร์มตัวเนี่ย มันก็ breakout หนึ่งเออมันก็ breakout เนี่ยครับ เห็นไหมมีแท่งโมเมนตัม พอมัน breakout ขึ้นมา อ่ะ รอสัญญาณ sell หนึ่งที อ่ารอสัญญาณ sell หนึ่งที พอเรามีพอเราเจอสัญญาณ sell เนี่ย เราก็เข้า sell เลย อืม ซึ่งจุดนี้ก็ win ไปอย่างเงี้ยครับ เนี่ยคือ คือเบื้องต้นในการในการใช้ indicator เนาะ ซึ่งจริงๆมันมันมีจุดเข้าเต็มไปหมดอย่างเงี้ยครับ แต่ว่าจุดเข้าที่มีประสิทธิภาพเนี่ย คือจุดเข้าหลังจากที่มันมีการ breakout ซึ่งเออในคอร์สเนี่ย เราจะมาแนะนำเรื่องการเทรด breakout กัน ซึ่งจะสอนแค่หน้าเทรดเดียว เพราะว่าผมใช้หน้าเทรดเดียวในการเทรดแบบ คือผมไม่ได้ไม่ไม่ได้มีแบบหน้าเทรดเยอะในการในการเทรดอะไรเงี้ยครับ อืม ใช่ ผมไม่ได้แบบมีมีหน้าเทรดเยอะ ดังนั้น เอ่อ ก็ก็เลยจะเทรดแค่แค่ประมาณเนี้ยครับอืมอย่างอย่างจุดนี้เนี่ยก็ใช่ ในการเทรดอืมแต่ว่าคือจุดเนี้ยเนี่ยเป็นเป็นจุดที่ เออมันค่อนข้างดึกแล้วอะครับ ก็เลยไม่ได้เก็บเข้ามาเป็นในสถิติเนาะ อืมเดี๋ยวผมพาไปดูเทรดต่อไปที่ผมคิดว่าระบบผมเนี่ยค่อนข้างชัดเจน แล้วก็ทำซ้ำได้แน่ๆ ผมมีสถิติรองรับนะครับว่า เออมันมันมีการเกิดขึ้นแล้วก็มีมี win rate ชัดเจนในการในการเทรด อ่ะเรามาดูตรงนี้กัน อ่ะ มีการเราสามารถตี speed line ได้นะครับ วิธีการตีก็สัมผัส สองครั้งถึงจะสามารถตีได้อย่างเงี้ยสัมผัสหนึ่งสัมผัสสองสัมผัสสาม อืม หลังจากนั้นพอมันเบรกปุ๊บ มีสัญญาณให้ sell อ่ะ จุดเนี้ยมันชักไส้ผมเลยมาเข้าแท่งนี้แทน อ่ะ ก็ win ไปอย่างเงี้ยครับ อืม ประมาณนี้ อืม ซึ่ง เอ่อ คือด้วยความที่ระบบมันชัดเจนมากๆ แล้วก็ผมมี indicator คอยบอกจุดเข้าให้เพื่อนๆไม่ไม่ลังเลในการเข้าด้วยเนี่ย ผมก็เลยคิดว่ามันค่อนข้างเหมาะกับคนที่อยากได้ระบบชัดเจน แล้วก็เอ่อทำซ้ำได้ อืม แล้วก็คือระบบเนี่ยครับ เราจะปล่อยให้โดน ที พี กับ เอส แอล ไปเลย ถ้าโดน เอส แอล ก็โดน เอส แอล โดน ที พี ก็โดน ที พี เราจะไม่โยนก่อนนะครับ เพราะว่า เอ่อ ระบบมันถูกพูฟมาแล้วว่ามันสามารถรอดได้ในตลาด ถ้าเราเอา อาร์ อาร์ ถึง สอง ซึ่งถ้าเพื่อนๆดูดีเนี่ย จริงๆมัน อาร์ อาร์ เกิน สอง ด้วยซ้ำนะครับ ว่าทุกไม้ที่เข้าเนี่ย อืม อย่างเนี้ยครับ เห็นปะมันก็เกิน สอง แต่ว่า เอ้ย ผมเอา ผมเอา สอง เพราะไม่ต้องรอนานมาก อะไรเงี้ยครับ ใน ในบางจุดเนี่ยมันไม่ต้องรอนานมาก อืม จริงๆเราถึง สาม ก็ ก็น่าจะได้ อะไรเงี้ย แต่ว่า สอง เนี่ยพอแล้ว อืม ก็ประมาณนี้ละกัน ผมก็ฝาก Indicator Yourbabe ไว้ด้วยใครที่สนใจอยากหาระบบที่มันสามารถ เอ่อ ทำซ้ำได้ แล้วก็ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร มันเรียบง่ายละกันทำซ้ำได้ แล้วก็ เอ่อ Yourbabe เนี่ยมีทั้งหมด สี่ ตัว อืม ซึ่งใช้จริงๆอ่ะ สาม ตัว มีใช้ใน เอ็ม สิบห้า หนึ่ง ตัว เอ็ม ห้า หนึ่ง ตัว แล้วก็ตัวบอกโมเมนตัมเนี่ยใช้ได้ทั้ง เอ็ม ห้า แล้วก็ เอ็ม สิบห้า เราใช้คู่กันนะครับ ก็คือเราเราเปิด สอง time frame ทุกคู่กันเป็น multiple time frame ในการเทรดเนาะ อืม ประมาณนี้ก็ยังไงผมก็ฝาก indicator ตัวนี้ไว้ด้วยครับ ผมขายตัวนี้อยู่ที่ ห้าหมื่น บาท <laughs> ใครจะซื้อก็ซื้อ ใครไม่ซื้อก็ไม่เป็นไรครับ ก็สะดวกที่ราคานี้ก็จริงๆคิดว่ามันค่อนข้างสมเหตุสมผลแล้วกันในการในการเอ่อ ในการตั้งราคานี้ แล้วก็ราคาเนี้ยซื้อครั้งเดียวแล้วก็คือจบ แล้วก็ เอ่อ ใช่ซื้อครั้งเดียวแล้วก็คือจบ แล้วก็ผมจะพยายาม ถ่ายทอดให้ได้มากที่สุด แล้วก็อธิบาย logic ของการเกิดสัญญาณให้ได้มากที่สุด ให้เพื่อนๆเข้าใจ แล้วก็ คิดว่าผมเข้ามาในตลาดค่อนข้างนาน แล้วก็ค้นหาระบบมานานอย่างเงี้ยครับ คิดว่าตัวเนี้ย มันจบที่สุดสำหรับผม สำหรับคนอื่นผมไม่รู้นะว่าจะจบหรือไม่จบ แต่ผมว่าของผมมาจบ อืม แล้วก็ เอ่อ ผมคิดว่าถ้าตั้งใจจริงๆ แล้วก็พยายามเทรดบ่อยๆ ดูกราฟบ่อยๆ backtest บ่อยๆ เนี่ย ผมคิดว่าน่าจะ เอ่อ indicator ตัวเนี้ยน่าจะเป็นตัวที่ช่วยเพื่อนๆได้มากในการในการเทรดละกัน อืม ซึ่งตัวเนี้ยจ่ายครั้งเดียวจบไม่มีจ่ายรายปีนะครับ ครั้งเดียวจบ อืม แล้วก็ เอ่อผมจะพยายามถ่ายทอดจนกว่าเพื่อนๆจะเข้าใจ logic การเทรดของมัน คือการที่อาจจะซื้อคอร์สเข้ามาแล้วก็มาเทรดเนี่ย อาจจะไม่ถูกจริตเพื่อนๆก็ได้ด้วยความที่มันเป็นการเทรดสั้นมันต้องใช้ความคิดเร็ว แต่ว่าผมก็เขียน indicator มาให้แล้วในการที่ไม่ต้องไม่ต้องกังวลมากในการเข้าแต่ว่าบางคนอาจจะไม่ถูกจริตเพราะมันเร็วไปมันสั้นไปอะไรเงี้ย อันนี้คือเรื่องของจริตละ แต่ว่าผมคิดว่าระบบเนี้ยพูฟมาแล้วว่าใช้ได้ก็เป็นอีกระบบเทรดหนึ่งที่ เอ่อฝากไว้ละกันนะครับ ให้เพื่อนๆลองดูว่าถ้าชอบก็ก็ก็ลองดูครับยังไงก็ฝาก Yourbabe ไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ